Forza สามห้าศูนย์ ปี สองพันยี่สิบสี่ ฟรีดาวน์ตั้งอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆผ่อนเพียง ห้า ใบเทากว่า ห้า ปีแค่นั้นเอง อะไหล่แต่งมือหนึ่งทั้งคันรวมแล้วมูลค่า ห้าสิบ ใบเทานะครับ มีอะไรบ้างตามผมมาดู ด้านหน้าครับก็จะมีชิวสีเขียวใสพร้อมขาชิว ซี เอ็น ซี นะครับมีครบชุดให้เลย หน้าซิ่งคาร์บอนผ้าลายสองใส่ไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ชุดสีเทาแลมโบทำให้ใหม่ระบบสี ทู เค นะครับไร้ริ้วรอยทุกจุดนะครับโหลดหน้าจัดทรงหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับแล้วก็ล้อสีเขียว powder coat นะครับหน้าหลังเหมือนกันเลยยางด้านหน้านะครับใส่เป็นลายสายฟ้าลายยอดฮิตนะครับนะเพื่อนๆอ่ะตามผมมาดูด้านหลังผมใส่ไปให้มีอะไรบ้างนะครับ โช้คหลังเลือกใช้เป็น Profender นะครับตัวรองท็อปสปริงทำสีเขียวให้แล้วนะครับมีกล่องทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับท่อเทียทูคอเป็นไทเทเนียมสวมสองท่อนนะครับท่อมือหนึ่งเครื่องเดิมนะครับเป็นเดิมโรงงานแท้ๆนะครับไม่แกะเครื่องเลยนะ ปีกกระจกด้านบนก็จะเป็น ซี เอ็น ซี นะครับสีเขียวนะครับกัดลาย Forza สวยเบาะเป็นปาดสองตอนทรงบางนะครับวัยรุ่นชอบทรงนี้อ่ะมาดูรถวิ่งกิโล สดๆเลยคันนี้สดมาก วิ่งเพียง แปดพัน กิโลแค่นั้นเองนะครับเป็นปี สองพันยี่สิบสี่ นะเพื่อนๆขอย้ำอีกทีแล้วก็รถเครื่องเดิมนะครับสตาร์ทได้ฟังใหม่นะ เพื่อนๆชอบคันนี้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปที่หน้าจอนะสามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับขอบคุณครับ